สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ ช่วงอากาศยามเย็นค่ะทุกคน พระอาทิตย์จะตกแล้ว อันนี้มาไถหางหกนะคะ ออกมาตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ไถหางพลวนในสวนยางเล็กนะคะ คือรกมากและไถยากมากเลยค่ะทุกคน อู้มดมดมด คือมาไถหางสามไว้นะคะ แล้วแกก็ไม่ไถพรวนนะคะ แกก็ปลูกเลยนะคะทุกคน แล้วมันก็จะเป็นมะลุกโขกเคกแบบก้อนใหญ่ๆที่เราไถหางสามไว้อะค่ะ แล้วมันจะไถยาก เรามาไถพรวนนะคะ โอ้โห สะบักสะบอมเลยค่ะ รถนี่ โยกไปโยกมาเลยค่ะ มาตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ ประมาณ 9:30 นะคะ มาไถ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าๆแล้วเนาะ ไถยากค่ะ ต้นยางก็ยังเล็กๆเลยนะคะ แล้วก็รก แล้วก็ไอ้ดินที่เราไถหางสามไว้มันยังไม่ได้แปลนะคะทุกคน ยังไม่เคยไถหางพรวนอะ ปกติการไถจะปลูกยางเตรียมดินจะปลูกยางเขาไถหางสามให้มันลึกแล้วก็ไถหางพรวนเนาะทุกคน แต่แปลงนี้แกไม่ไถเนาะ แกปลูกเลย วันนี้ เวลาเรามาไถอ่ะ มันไถยาก คือคนขับนี่สะบักสะบอมมากเลย ฟัดหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยทุกคน คืนนี้นี่คงนอนยาวอ่ะ ร่างกายน่าจะระบมมากเลย ดูทุกคน มันปีนขึ้นแบบ มันก็เป็นคูเป็นก้อนเป็นอะไรแบบ แล้วไถออกมา มันไถมาออกมาไม่ได้สวยนะคะ มันไถได้ขี้เหร่มากเลย พอดีเมื่อเช้าไม่ได้ไถให้ดูนะคะ ด้านบนนู่นจะหนักกว่านี้อีกนะคะ จะไถยากกว่านี้อีก แต่นี่ดีนะที่เป็นดินทราย แล้วก็จะมีตอยางด้วยนะคะทุกคน นี่คือตอยางที่เราไถถูก แล้วตอยางมันจะตอใหญ่ๆเลยนะคะ ทำยากค่ะนี่นะคะ ถ้าเจองานยากแบบนี้พอเราไถไม่ได้สวยนะคะ คนอื่นเขาเจ้าของที่เขายังว่าเข้าใจนะคะ แต่พอคนอื่นเขามาเห็นน่ะ ว่าเราไถไม่สวยอย่างเงี้ย เขาก็จะว่าเราว่าเฮ้ยทำไมไถแบบนี้อ่ะ นี่คือดราม่ามาตามหลังนะคะ ไถไม่สวยเลยไม่เอาหรอกไม่จ้างหรอกประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้าเขาได้มาเห็นหน้างานกับเรานะคะ เขาจะเข้าใจนะคะ อันนี้ก็ก่อนจะไถก็อธิบายให้เจ้าของสวนฟังนะคะว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ มันไถได้ไม่สวยนะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็ไถนะคะ ไถหางพรวนนี่ก็ไร่ละ300นะคะทุกคน ดีคือด้านล่างมันเป็นดินทรายหน่อยอะค่ะทุกคน ด้านบนนี่จะเป็นดินแบบดินดานอะเวลามันแข็ง แข็งก็คือแข็งไปเลยนะทุกคน ดินแบบเวลาไอ้นี่มันเป็นก้อนแล้วเนาะ เวลาเราไถผ่านสามคราวนี้มันแห้งอะมันแข็งมันก็คือแบบบางทีมันไถไม่ได้เลยอะทุกคน เหมือนมันขูดๆไว้เฉยๆอะ ที่ตรงนี้ก็ประมาณ15ไร่นะคะทุกคน ต้นยางนี่เพิ่งปลูกเมื่อตอนปลายฝนเองนะคะ มันจะปลูกช้า ปลูกช้าเกินไปอาจจะไม่รอดนะนี่ ถ้าฝนไม่มาอีกนี่คือไม่รอดเลยนะคะทุกคน ดูแล้ว เพราะปลูกช้าเกินไปอะค่ะ อย่างน้อยก็ ก่อนฝนหมดสักเดือนถึงเดือน เดือนถึง2เดือนน่ะ เดือนถึงเดือนครึ่งอะประมาณเนี้ย1เดือนน่ะ ถ้าก่อนฝนหมดสัก1เดือนนี่จะโอเคมากเลย แต่นี่แกปลายฝน ประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้ง แล้วฝนก็หยุดไปเลย ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละ อันนี้คือลูกค้าประจำนะคะ แกจะเอารถ ของน้อยแทรกเตอร์ตลอดนะคะ ทุกปี ช่วงหางๆนี่ติดกับที่ใกล้น้ำนะคะ ก็จะมีนุ่มๆหน่อย แล้วเป็นดินทรายด้วย โดนตอแล้วมันไถไม่โดนนะคะทุกคน ลื่น เมื่อกี้น่าจะค้ำกับต่อคานค้ำต่อ โอ้โห ขึ้นแบบนั้นเลยบอ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ